สวัสดีครับ พบกับช่อง N ทู P Review by J.Dragon กันอีกแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ก็ทำตามสัญญาครับ ที่เคยให้ไว้กับทุกท่าน แล้วก็สานต่อโปรเจกต์ที่ผมอยากจะทำนั่นก็คือ อันดับมังงะประทับใจครับ เริ่มโปรเจกต์แรกเลยสำหรับวันนี้ ก่อนอื่นนะครับ ขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่า เริ่มแรกเนี่ยผมจะทำอันดับเป็น ห้า อันดับมังงะนะครับ แต่ พอไป อ่านไปศึกษาไปกลับไปดูข้อมูลว่ามังงะเรื่องนั้นมังงะเรื่องนี้ที่ผมอ่านเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ มันก็คิดว่า ห้า อันดับอ่ะน่าจะไม่พอครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนเป็น เจ็ด อันดับ <laughs> เพิ่มมาอีกสองครับ เพื่อความสมบูรณ์แบบละกัน ในในมุมมองของผมนะ อ่ะ เลขเจ็ดเป็นเลขที่สวยครับสำหรับผม มาสำหรับ วันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วย เจ็ด อันดับมังงะเล่มเดียวจบประทับใจที่ผมสะสม ใช่ครับ ผมย้ำอีกครั้งว่าที่ผมสะสม เพราะมังงะทุกเรื่องนะครับ ที่จะจัดอันดับเนี่ยจะเป็นมังงะที่ผม ยังสะสมอยู่นะครับ บางเรื่องเนี่ย <laughs> ก็ เทขายออกไป มีบางเรื่องก็ซื้อใหม่เข้ามา ก็จะมีมังงะเก่าและมังงะใหม่นะครับ ปนๆกัน ครับ ก็ลองดูนะครับว่าอาจจะมีบางเรื่องที่ตรงใจท่านก็ได้นะครับ อาจจะมีบางเรื่องที่ท่านไม่รู้จักนะครับผม ก็อยากให้ลองดูคลิปนี้ครับ จะได้แนะนำไปในตัวครับ สำหรับ อันดับที่เจ็ดครับผม นี่เลยครับ เธอและแมวของเธอ จากสำนักพิมพ์ Animax ครับ ซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องของ มาโกโตะชินไคครับ แต่ผู้วาดเนี่ย เป็น ผู้วาดเรื่อง Blue Period สำหรับเรื่องนี้มีพิมพ์ใหม่นะครับ อยู่ที่สำนักพิมพ์ฟีนิกซ์ เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ บอกก่อนครับว่าผมอาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า บางเรื่องเนี่ยอ่านมานานมาก ก็คร่าวๆเลยที่ผมจำได้ เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เดินกลับบ้านแล้วไปพบเจอกับลูกแมวตัวหนึ่ง เธอจึงเก็บ แมวตัวนี้มาเลี้ยง แล้วเรื่องครับมันจะเล่าไปในสองมุมมอง คือมุมมองแรก ก็คือของเด็กผู้หญิงที่ มองเห็นแมวตัวนี้เลี้ยงแมวตัวนี้ เล่นกับแมวตัวนี้มีความรู้สึกยังไงไปทำงานมากลับมาแล้วแบบเออโดนเจ้านายดุมีความเครียดอะไรเงี้ยหรือแบบ มีปัญหาแล้วก็มานั่งคุยกับแมวอะไรเงี้ยครับและอีกมุมมองนึงคือมุมมองของแมวนะครับที่ มีความรู้สึกว่าเออดีใจที่มีคนเก็บไปเลี้ยงมีความรักที่มอบให้รอเจ้านายกลับมาแล้วก็แบบเฝ้ามองว่าเออเจ้านายไปไหน เด็กสาวคนนี้ไปไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบดีใจเวลาแบบเออเจ้านายเปิดประตูมาแล้วแบบเออดีใจว่ามีคนที่เขารักอะกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมุมมองของทั้งคู่ครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ดีมากๆครับสำหรับผมมันคือเรื่องที่ผมจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่เจ็ดครับ น่ารักครับน่ารักเรื่องนี้ แฟนโมโกโตะชินไคไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง อันดับต่อมาครับผมอันดับที่หกอย่างที่เห็นเลยครับ Dragon Ball เกิดใหม่เป็นยามุชาโชเดะ <laughs> หรือที่เรารู้จักกันในนามยำชานั่นแหละครับ <laughs> ของทางสำนักพิมพ์ เนชั่นครับ <laughs> เล่มก็จะบางหน่อยนะครับตามพิมพ์ แรกเริ่มก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ช่วงนั้นน่ะแนวเกิดใหม่อ่ะมันกำลังมีกระแสทำให้ เรื่องนี้ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาครับ เนื้อเรื่องกล่าวว่าเราเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เราสิต้องบอกว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับที่อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย ชื่นชอบดราก้อนบอลมากๆแล้วก็วันหนึ่งที่เขาเกิดอุบัติเหตุครับทำให้ ตัวเขาเนี่ยไปเกิดใหม่แต่ไม่ใช่เกิดเป็นแบบซุนโกคูหรือเบจิต้าอะไรเงี้ยครับแต่กลับไปเกิดเป็นเหยี่ยมฉาครับ หรือเยามุชาในเรื่องนี้แหละ แล้วเขารู้ไงครับว่าเขาจะต้องตายตอนไหนเขาจะต้องทำยังไงเหตุการณ์อะไรมันจะมาในอนาคตไงครับเขาก็ เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองครับฝึกฝน ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆครับได้ <laughs> ก็ เรื่องถัดมาครับผมอันดับที่ห้าครับ Undead จากสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจครับ ซึ่งเป็นผลงานของผู้วาด มือขวากับขาโจ เนื้อเรื่อง จะเล่าถึงความรักของ คนที่เสียชีวิตครับ เราจะทำยังไงครับเมื่อรู้ว่าคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักอ่ะกลายเป็นซอมบี้ครับ <laughs> แล้วคนที่เป็นซอมบี้อ่ะเขามีอะไรค้างคาในใจเขาอยากจะทำอะไรให้สำเร็จหรือเขาอยากจะบอกความในใจอะไรออกไปก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยครับมันคือมุมมองของการเป็นซอมบี้แต่เป็นซอมบี้ที่แบบว่าต้องการทำภารกิจที่ค้างคาใจให้สำเร็จครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อ่านแล้วน่ารักครับฮิวใจแล้วก็ มีมุมเล็กๆอะครับที่แบบเออบางทีบางตอนอะต้องบอกก่อนครับว่าเป็นแบบเป็นเล่มเดียวจบที่จบเป็นตอนๆนะครับแต่ในเรื่องจะเชื่อมโยงกันโดยการแบบคนที่เสียชีวิตแล้วจะกลายเป็นซอมบี้อะไรเงี้ยครับกลับมาทำตามความฝันหรือทำตามสิ่งที่อยากจะทำเนี่ยก่อนที่เขาจะจะจากโลกนี้ไปจริงๆไงครับ เป็นมุมมองที่แบบ เออมันมันหาไม่ได้ กับมุมมองของซอมบี้ครับก็เลยแบบอ่านแล้วมีความรู้สึกเออดีนะ ตัวอย่างเช่นแบบ แบบพ่อที่เสียชีวิตเนี่ยอยากจะแบบไปเจอลูก ครับก็ พยายามดันด้นไปหาลูกสาวเงี้ยแล้วก็แบบเออบอกว่าเออพ่อรักลูกนะพ่อแบบเออเพราะว่าปกติไม่เคยบอกรักอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นอะไรที่มันซึ้งครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมแนะนำครับ <laughs> ก็ยังน่าจะพอหาได้นะครับในตลาดมือสองอ่าไม่ใช่เรื่องแรนะครับแต่ก็ อ่าเป็นเรื่องที่นานมาแล้วถ้าท่านใดแบบยังหาได้ก็ แนะนำครับอันดับที่ห้าผมยกให้ครับ Undead เรื่องต่อไปครับอันดับที่สี่นั่นก็คือล่าปักษาพญายมครับ <laughs> ของอาจารย์ ฟูจิตะคาซึฮิโร่ครับ สำนักพิมพ์วิบูลย์กิจครับ <laughs> เรื่องนี้ อ๋อสนุกครับสนุกสนุกเลยตามสไตล์ของอาจารย์เลย อ่ากล่าวถึง อ่านกตัวหนึ่งครับซึ่งเป็นนกฮูก อ่าซึ่งนกตัวนี้มันมีพลังวิญญาณแล้วก็พลังความมืดนะครับ นกตัวนี้หลุดออกมาจากเครื่องบินครับที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนกตัวนี้ก็ออกมาจากกรงครับ บินไปทั่วประเทศญี่ปุ่น แล้วก็บินไปทั่วเลยครับ นกตัวนี้ ความน่ากลัวของมันคือ เมื่อนกตัวนี้สบตาใครก็แล้วแต่ครับคนคนนั้นจะเสียชีวิตทันที แล้วที่สำคัญไม่ว่าเราจะ พบเจอนกโดยแบบเจอเป็นตัวเป็นๆหรือพบเจอในสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์มือถือหรือทุกอย่าง เราสบตาเมื่อไหร่เราก็จะเสียชีวิตทันทีครับ ทำให้หลายท่านนะครับหรือหลายคนเนี่ยต้องการปราบนกตัวนี้โดยหนึ่งในนั้นคือมีนายพรานครับ คนหนึ่งที่ถือว่าเป็นสุดยอดของนายพรานครับต้องการล่า นกคูกตัวเนี้ย เพราะว่าเขามีความหลังบางอย่างครับเกี่ยวกับนกตัวนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นนกพวกวิญญาณเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าเออมันต้องมีมิโกะเข้ามามันต้องมีผู้เชิญวิญญาณต้องมีนู่นนี่นั่นแนวสไตล์แนวญี่ปุ่นเลยครับ <laughs> ก็สนุกครับโหดแล้วก็แนวแบบลุ้นไปตลอดครับเรื่องว่าเฮ้ยมันจะยังไงมันจะแบบ จะจบที่ตรงไหนอะไรครับนี่ครับ สารปกอ่าเป็นราคาสี่สิบห้าบาทครับซึ่งตอนนี้น่าจะหามือสองได้นะครับ ไม่ใช่ rare item แต่ก็ต้องหากันพอสมควรครับสภาพสวยๆ <laughs> นี่คือสี่อันดับนะครับอันดับสี่อันดับห้า อันดับหกและอันดับเจ็ดครับ ยังเหลืออีกสามอันดับครับที่จะมีเรื่องไหนครับเข้าชิงในมุมมองของผมนะครับ นี่ แล้วสี่เรื่องที่กล่าวมาเนี่ยมีท่านใดชื่นชอบเรื่องไหนไหมครับหรือมีท่านใดอ่านเรื่องไหนไปบ้างแล้ว อ่า จะตรงกันไหมอันนี้ลองคิดตามกันไปนะครับสามอันดับแรกคือเรื่องอะไรดี <laughs> เลือกยากครับผมเองยังตัดสินใจไม่ได้เลยครับมา เรื่องที่สามครับผมอันดับสาม สัญลักษณ์แห่งฝันจากสำนักพิมพ์เนชั่นนะครับสนุกครับเรื่องนี้นี่เลยครับผมดูเป็นขนาดบิ๊กบุ๊กนะครับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทถามว่าแพงไหมก็ อืมพอใช้ได้ครับกระดาษดีครับผม นี่เล่มบิ๊กบุ๊กหนา คำแปลใช้ได้ ภาพสวยงามคมชัดครับผม เรื่องนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอสองพ่อลูกครับครอบครัว คาโมดะครับที่กำลังสิ้นหวังครับเนื่องจากเป็นหนี้ก้อนโตเลยและกำลังถูกฟ้องล้มละลายครับ ซึ่ง คุณแม่หรือภรรยาครับ ก็ได้หนีออกจากบ้านไปครับ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย คุณพ่อเนี่ยซึ่งไร้หนทางครับกำลังจะคิดฆ่าตัวตาย พร้อมกับลูกสาวแต่แล้วครับผมก็บังเอิญครับไปเจอกับนกนำโชคตัวหนึ่ง ซึ่งนกตัวเนี้ยนำพาบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าสัญลักษณ์แห่งฝันครับ แล้วสองพ่อลูกเนี้ยก็ ไป ตามทางที่นกพาไปครับแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์อะไรมากมายเลยครับ แล้วสุดท้ายครับสองพ่อลูกเนี้ยจะสามารถ มีชีวิตอยู่ต่อได้ไหมครับแล้วก็ แล้ว เหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง ลองไปติดตามดูครับผมเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมยกให้เป็นอันดับที่สามครับในใจผมณเวลานี้เลย เป็นเรื่องที่ชอบมากๆนะครับเป็นผลงานของผู้วาด twenty Century Boy Pluto แล้วก็ Monster ครับ <laughs> ผมไม่เคยอ่านผลงานของอาจารย์มาก่อนนะครับบอกก่อนว่าผมไม่เคยติดตามผลงานอาจารย์มาผมไม่ได้เป็น เอฟ ซี ครับแล้วก็เรื่องที่กล่าวมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Monster twenty Century Boy Pluto อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ซื้อครับเพราะว่างบประมาณมีไม่พอ <laughs> ก็เลยเห็นเรื่องนี้เป็นเล่มเดียวจบครับ เลยซื้อมาอ่านแล้วก็ชื่นชอบครับ เป็นอีกเรื่องที่ประทับใจครับ บอกเลยควรค่าแก่การอ่านมากๆอันดับที่สองครับ Look Back <laughs> นั่นเลยครับ เป็นผลงานของอาจารย์ผู้วาดเชนซอแมน ซึ่ง Look Back เนี่ยเป็นเล่มที่ไม่หนานะครับผม นี่ครับ เล่มบางๆครับผม เก้าสิบ บาท เล่มเดียวจบของทางสยามอินเตอร์คอมิก ผมจะบอกไงดีครับว่าเรื่องนี้ตอนแรกนะผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่พออ่านไปอ่านมาไงมันโดนใจยังไงก็ไม่รู้ครับผม เนื้อเรื่องเนี่ยจะพูดว่าเด็กคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบกันวาดการ์ตูนหรือวาดมังงะเนี่ยก็วาดตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ก็เออมีคนชื่นชอบมีเด็กในห้องสนใจ แล้วก็วันหนึ่งที่มีคู่แข่งเกิดขึ้นมาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้มาโรงเรียนครับ แล้วเขาก็วาดมังงะส่งมาทางในโรงเรียนมาทางโรงเรียนนี่แหละครับ แล้วก็คนที่เคยชื่นชอบผลงานของตัวเอกครับ ก็เริ่มไม่ค่อยสนใจละ ไปสนใจมังงะจากเด็กอีกคนนึง เลยทำให้ตัวเอกของเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราสู้เขาไม่ได้เหรอทำไมเราไม่เก่งอ่ะทำไมเราถึงแพ้เขาอะไรเงี้ยครับ มันมันเกิดคำถามขึ้นในใจมากมายครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันจริงๆ เขาไปอ่านผลงานของเด็กคนนั้นแล้ว รู้สึกว่าโอ้เออมันสวยจริงอ่ะ มันสนุกกว่าอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เริ่มพัฒนาตัวเองครับ พัฒนาตัวเองให้มันแบบเก่งขึ้นให้มันดีทั้งลายเส้นทั้งเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่มฝึกฝนตัวเอง จนวันหนึ่งที่เด็กทั้งสองคนนะครับ อ่าไปพบเจอกัน แล้วสุดท้าย ทั้งคู่ครับ ก็มีความรู้สึกดีๆให้กันจนสุดท้าย ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันครับ และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์มากมายครับ สุดท้ายจะจบลงยังไง แล้วทั้งคู่จะจบลงแบบไหน ก็ลองไปติดตามดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมคิดว่าภาพอะครับที่อาจารย์เขาวาดมันสื่ออะไรได้หลายๆอย่าง บางครั้งไม่ต้องมีคำพูดเลยก็ได้ครับ แค่ภาพล้วนๆเนี่ยมันก็แบบโอ้โหทัดใจมากๆ นั่นคืออันดับสองครับ ส่วนอันดับหนึ่งที่ผมยกให้เป็นมังงะเล่มเดียวจบ ที่แบบโดนใจมากๆเลย ก็คือครับ ลาก่อนเอลิ ผลงานของอาจารย์ผู้วาดเชนซอแมนนั่นแหละครับ สำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกครับ นี่เลย <laughs> ได้ลิขสิทธิ์มา ก็จะเล่มหนากว่า Look Back นะครับ ราคาก็เก้าสิบบาท <laughs> เรื่องนี้ผมจะบอกยังไงดีครับ แนะนำเลยครับว่าควรที่จะอ่านอย่างยิ่ง ควรที่จะมีสะสม ควรที่จะซื้อมาเก็บบนชั้น เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เหมือนจะไม่มีอะไรครับ แต่แบบ มุมมองความคิดของอาจารย์อะที่ต้องการจะสื่อมันมันเยอะมากๆครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าอ่า ยูตะนะครับผม เริ่มต้นถ่ายหนังจากกล้องมือถือครับที่แม่เขาซื้อให้ แล้วเขาก็ต้องบันทึกภาพ ของคุณแม่ไปเรื่อยๆครับ คุณแม่เนี่ยกำลังป่วยครับผมแล้วก็กำลังต่อสู้กับโรคร้าย จนวันหนึ่งอ่ะวันเวลาผ่านไปอ่ะเขาก็ถ่ายมือถือนะครับมาเรื่อยๆเก็บภาพต่างๆของคุณแม่เนี่ย จนวันที่แม่ของเขาครับเสียชีวิต เขาก็ นั่งเสียใจครับ แล้วก็คิดจะแบบอืมจะฆ่าตัวตายตามคุณแม่ไป แต่แล้วครับก็ ก็มีบางสิ่งบางอย่างครับ ที่ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดครับ เขาก็นำ เรื่องครับ ของคุณแม่นั่นแหละ ถ่ายทอดลงมาใน เป็นวิดีโอครับเป็นเป็นหนังสั้นอ่าต้องเรียกว่าหนังสั้น แล้วก็ไปเปิดที่โรงเรียนสุดท้ายครับก็ ทำให้แบบเพื่อนๆอ่ะเขาไม่เห็นด้วยครับ ว่าเออคุณจะเอาความตายมาล้อเล่นอย่างนี้ คุณจะแบบนู่นนี่นั่นดราม่ากันใหญ่ครับ สุดท้ายก็แบบเออไม่ไหวละ ยูตาก็แบบเออขอไปตามทางของตัวเองดีกว่า จนวันหนึ่งครับที่เขาไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าเอลิ ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย ต้องไปลองอ่านดูครับว่ามันเป็นยังไง ผมออยากพูดครับ แต่มันเป็นการสปอยมากเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่สนุกครับอ่ะลองไปอ่านดูครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมคิดว่า สนุกมากๆครับผม ผมไม่ได้คาดหวังกับเรื่องนี้เลย แต่พอไปอ่านเรื่องนี้ มีความรู้สึกว่า เออ ดีดีมากๆเลย มันทั้งแบบในมุมมองหลายๆอย่างอะครับ อย่างมังงะเล่มเดียวจบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากนะครับ กับการสื่อสารให้เข้าถึงผู้อ่านได้ บางเรื่องนะครับก็จะมีแบบสี่ตอนจบ บางเล่มก็จะเป็นแบบห้าตอนจบ แล้ว ตอน สั้นๆอย่างเงี้ยครับ มันยากนะครับที่จะสื่อความหมายได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันหลายเล่มอะครับ มันยังเออ มันยังเข้าใจได้ว่าช่วงแรกอาจจะปูเนื้อเรื่อง ช่วงกลางอาจจะพีคช่วงท้ายบทสรุปประทับใจอะไรเงี้ยครับ แต่เนี่ยมันเป็นเล่มเดียวจบไหมครับ คือเราต้องแบบทำให้ตอนแรกมันน่าสนใจแล้วก็แบบให้เราสื่อสารถึงคนอ่านให้เร็วที่สุด ผมถือว่าอ่ามังงะเล่มเดียวจบเนี่ยเป็นอะไรที่ อ่านง่ายๆครับ ย่อยง่ายแล้วก็หาเรื่องสนุกจริงๆอ่ะมันหายากนะครับ และนี่ก็คือเจ็ดอันดับมังงะเล่มเดียวจบประทับใจ ที่ผมสะสมครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจหรือโดนใจท่านบ้างหรือเปล่า มีเรื่องไหนที่ตรงใจท่านบ้างไหมครับ ทบทวนนะครับผม อันดับที่เจ็ดครับ เรื่องเธอและแมวของเธอ อันดับที่หก ดราก้อนบอลเกิดใหม่เป็นยามุชาโชเดะ อันดับที่ห้า อันเดด อันดับที่สี่ ล่าปักษาพญายม อันดับที่สาม สัญลักษณ์แห่งฝัน อันดับที่สอง Look Back และอันดับที่หนึ่งครับ ลาก่อนเอลิ <laughs> นี่คือเจ็ดอันดับของผมนะครับผม ส่วนท่านใดมีเจ็ดอันดับของท่านลองมาพูดคุยกันนะครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆที่ผมกล่าวมาในแต่ละเรื่องนั้นอาอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าเอ่อเรื่องบางเรื่องอะครับผมก็อ่านมานานแล้ว บางครั้งมันก็จำไม่ค่อยได้ครับ ใช้เพียงความทรงจำคร่าวๆครับว่าเออเนื้อเรื่องอ่ะเป็นยังไงแกนหลักของเรื่องประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอธิบายประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้โปรดเข้าใจนะครับ ดีใจครับที่ได้ทำโปรเจกต์ที่อยากจะทำสักทีนึง ซึ่งนี่คือ อี พี แรกนะครับที่ผมทำนั่นคือการจัดอันดับมังงะเล่มเดียวจบ ส่วนหัวข้อต่อไปจะเป็นเจ็ดอันดับมังงะในหัวข้อไหน ก็รบกวนครับผมติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายครับผมช่วงพูดคุย วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานหนังสือที่จะถึงนี้ครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานหนังสือก็จะเริ่มแล้วนะครับ ทุกสำนักพิมพ์ประกาศลิขสิทธิ์ใหม่ที่จะวางจำหน่าย แล้วรวมไปถึงเล่มต่อที่จะออกใหม่ บางสำนักพิมพ์ประกาศว่าจะมี box set นั้น box set นี้ <laughs> ทุกๆท่านเตรียมเงินเตรียมตัวเตรียมใจกันหรือยังครับ <laughs> ส่วนผมช่วงนี้บอกเลยว่า <laughs> เหนื่อยใจครับ มีงบประมาณไม่เยอะครับผม แล้วก็วางแผนครับว่าจะไปงานหนังสือแล้วก็เดินเที่ยวใช้จ่ายยังไง เข้าบูธไหนไปหาสำนักพิมพ์ใด แล้วก็ไปดูเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับ ผมก็วางวางแผนไว้บ้างแล้วครับ ก็พยายามจะไปซื้อไม่เยอะครับ <laughs> เพราะส่วนหนึ่งอ่ะผมซื้อทางออนไลน์มาบ้างแล้ว แล้วก็ไม่อยากไปแบกครับผม ต้องใช้คำว่าแบก ไม่ไม่ต้องการแบบเออไปถือของหนักอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าด้วยร่างกายที่ไม่ค่อยดีครับ แล้วก็อายุที่มากขึ้นมันทำให้เราอ่ะไม่สามารถถือหนังสือเยอะๆได้ หรือแบบแบกหนังสือที่มีน้ำหนักเยอะๆได้ครับ เพราะว่าหนังสือสมัยนี้ครับจัดพิมพ์ด้วยกระดาษกรีลิสกระดาษถนอมสายตา แล้วก็แบบมัน มีน้ำหนักนะครับผมไม่เหมือนมังงะสมัยก่อนที่แบบ น้ำหนักจะเบาแล้วก็คือเราสามารถแบบ หิ้วหรือเราถือเราแบก สี่สิบเล่มห้าสิบเล่มหกสิบเล่มสบายๆแต่โอ้โหสมัยเนี้ยแค่สัก ยี่สิบสามสิบ เล่มนี่ก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าน้ำหนักอ่ะมันเยอะขึ้นมันหนักมันหนักขึ้น ท่านใดที่ไปอ่ะก็คำนวณกระเป๋าให้ดีที่สำคัญนะครับผมก็ระวังพวกมิจฉาชีพด้วย พวกล้วงกระเป๋าพวกกรีดกระเป๋าอะไรประมาณนี้ครับผมมันมีในงานหนังสือแทบทุกปีเลยครับ ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง N ทู P Review by J-Dragon ด้วยนะครับส่วนท่านใดชื่นชอบบทความบทรีวิวรบกวนครับผม ไปที่แฟนเพจ Facebook N ทู P Review สุดท้ายและท้ายที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุขกับสิ่งที่ท่านรักนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย